พวกเครื่องพวกหยังผมก็เฮ็ดเบิดอยู่นี่ คุยกันได้ ปรึกษาได้บ่สอบปรึกษาได้
มันสำคัญเงินนี่ล่ะ มันหมด
สำคัญตัวเดียวเนาะ
ที่มันหัวมันซึมนี่คือต้องเฮ็ดอันใดมัน พวก ใส่อันนี้บ่ใส่ไม้บ่ใส่เอิ้นหยัง ใส่ปากเกนประกอบเกนไปหยังซี้บ่คือจั่งใด
แม่นครับตัวเป็นปากเกี้ยนก็เปลี่ยนปากเกี้ยนตัวเป็นซีลก็เปลี่ยนซีลตัวเป็นอันนี้โอลิงก็โอลิง
พวกเครื่อง เครื่องก็ต้องเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนหยังซั้นบ่หรือจั่งใด
ถ้าเป็นเครื่องอย่างนี้ก็เบื้องต้นถ้ามันมีเสียง เบื้องต้นเขาก็ ตั้งวาล์วก่อน ให้มันเงียบลง
ก็คือคันมันบ่มีปัญหาก็บ่ได้เปลี่ยนอะไรหรือจั่งใด
แม่นครับ
หรือต้องเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนแต่ตัวจำเป็น เปลี่ยนแต่ตัวจำเป็น
งบประมาณ ครับคร่าวๆงบประมาณเท่าใดคร่าวๆไว้
เปิดฝาตั้งวาล์วของผมก็สิมีอยู่2,000งบ เออ
ค่าแรง
ตัวอื่นต่างหากตัวอื่นบัดนี้
หรือค่าแรงค่าอะไรพร้อม
ค่าแรงครับ
เฉพาะค่าแรง
จ้ะ
บ่เกี่ยวกับอะไร
อ่า
2,000
จ้ะ
คันรวมอะไรอะไรหยังนี่ตกเท่าใด
มันก็ต้องเช็ครายละเอียดก่อนว่าตัวใดมันเสีย ต้องเบิ่งก่อน ต้องส่องต้องแงมึงดีๆก่อน ตัวนี้คือว่าเฮาอันนี้คุยกันคร่าวๆซื่อๆคันว่างๆก็มาให้ผมเบิ่งให้ผมสิบอกได้เกือบเป๊ะพุ่นละ
อืม เอาย้านมันบานปลายไปเรื่อย
มันกินแต่มันเครื่องบ่ครับเนี่ย
บ่กิน
ได้อยู่ ก็คือว่าบ่หนัก
ผมเลย เขาก็เลย เช็คเปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้ที่นี่ที่เจ้าประกอบบ่ดีบัดขี่มารถบ่มีแรง ปีกผีเสื้อมันบ่ปิดนะ
เออ
พอดับเครื่องก็สั่นหมดเครื่อง เครื่องวูบลงวูบลงวูบลงไปเรื่อยๆ ขี่ไปให้หมอเบิ่งใหม่ หมอก็บ่ฮู้หมอก็เลยรื้อท่อปีกผีเสื้อให้เขาใหม่ มันสตาร์ทแล้วปิดมันก็ดับมันบ่สั่น
เออ
แสดงว่าตอนแรกนี่ปีกผีเสื้อบ่ปิดนะ
อาการที่เว้ามานี่ ควันขาว
ควันขาว
จังได๋ไปเฮ็ด
ไปเฮ็ด พอไปเฮ็ดหมอประกอบให้มันดับเครื่องมันสั่นหมดโตบัดนี้
อืม
แล้วบ่มีแฮง ขี่ไปหาหมอใหม่หมอก็รื้อออกหมอก็บ่ฮู้หมอก็รื้อ หมอก็ประกอบท่อใหม่ แสดงว่าปีกผีเสื้อมันก็ลงบัดนี้
ศรีสะเกษดีเซลบ่
บ่อยู่ทางไปออมทรัพย์คู่นะ ร้านหมู่ช่างแสงเพิ่นว่าช่างแสงหรือช่างลง ทางเบี่ยงเมืองอะนะทางเลี่ยงเมือง
มันสิเป็นร้านเช็คหัวฉีด ร้านบ่ใหญ่ดอกแม่นว่า
เออ
มันสิเนิ่นๆดอก
ร้านน้อยๆอะ
อืม อาการที่ออกมานี่ มันสิเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนโอลิง4โต้ แหวนรองหัวฉีด4โต้ แหวน ไหลกลับ5โต้ เพราะว่ามันเป็นโรคประจำตัวของมันของรุ่นมื้อนี้
หมอก็เลย สตาร์ทแล้วเวลาดับมันสั่นหมดตัวแล้ว <laughs> หมอก็เฮ็ดหยังบ่เป็นหมอบ่ฮู้
เออ
<laughs> บ่ฮู้ก็เลยรื้อออกใหม่เฮาว่า พอรื้อออกใหม่ก็ประกอบใหม่
ถ้ามันสั่นเบิดโต้นี่คือว่า ปีกผีเสื้อมันมีปัญหามันบ่ทำงาน
มันอาจสิไปถูกหยังจักอย่าง มันพอแต่รื้อประกอบใหม่มันก็ดีขึ้นมันคือสิลงบัดนี้ ก็เลย
ไฟมันโชว์บ่ล่ะ
บ่
จังหวะมันเป็นไฟมันโชว์บ่
บ่ ขี่อย่างเดียวลูกชายก็ขี่พ่อก็ขี่ เติมหม้อน้ำ
น่ะ
เบิดเลยบ่
เออ ที่ตัวมาคุยกันมานี่
อย่าว่าขี่อย่างเดียวอะ
เบิ่งเด้อมันสิเบิดไปจากป๋อง
บัดนี้แอร์ก็ไปเปลี่ยนมาว่าหั่นน่ะแอร์บ่เย็นไปให้เขาไปซ่อมให้ไปเติมน้ำยาอยู่อุทุมพรมันเอา800
อืม
แต่ว่า
ถ้ามันหัวบ่จบเด้
มันหาหม้องรั่วบ่พ้อ
อ๋อ
มันก็เลยใส่น้ำยาพิเศษให้มันว่า คันมันรั่วสิเห็นบัดนี้มันว่า มันใส่น้ำยาให้
ประมาณ
เพราะว่าปกติเฮาสิแอร์ปีหนึ่งมันสิเซาเย็นนะ ก็เลยงง ก็เลยไปหาหมออยู่อุทุมพรร้านใหม่ บัดเปลี่ยนเป็นอุทุมพร หมอก็ว่าใส่น้ำยาสีเขียวให้ ต่อไปคันมันรั่วมันสิเห็นบ่วะ
มันแค่เฮ็ดให้เห็นเด้ แต่มันบ่ทนเด้ มันบ่ดีกันไดเรื่อง
บัดนี้คันดีๆ เปลี่ยนจั่งใด เปลี่ยนหม้อแอร์บ่ หรือจั่งใด
ตู้เคยเปลี่ยนแล้วบ่ตู้ แผงข้างใน
แล้วเฮาไปเฮ็ดอยู่ศรีเกษ มันเอาเปลี่ยนหยังหม้อส่ำนี้เฮานี่ หม้อประมาณ
โอ้ย ใหญ่ ใหญ่เติบเด้ สองสามฝ่ามือข่อยนี่เด้ เป็น
หม้อ มันเป็นหม้อกลมๆ มันเปลี่ยนให้
พัดลม
มันว่าหม้อต้มแอร์ มันว่าคือหยังนี่ล่ะ เคยเปลี่ยนให้เทื่อหนึ่งล่ะ อยู่ศรีสะเกษ ที่เจ้าเอา 4,500 คล้ายๆ หม้อหลังตู้เย็นน่ะนะ
มันเป็นแผงบ่ เป็นแผงคือหม้อน้ำบ่ แนมๆ เข้าไป
ก็บ่ค่อยฮู้ บ่ค่อยเห็น แต่ว่าประมาณนี้ละ ประมาณกรอบมือเฮานี่ สองมือนี่
นี่ล่ะ